เนี่ย
โชว์ควายงามนอนฝอกควายควายตัวละล้านพุ่นน่ะ
แม่
ควายงามเออเสียวดิ
เดี๋ยวนี่พี่บาสสิพาไปเบิ่งควาย
ควายงามควายงาม
ลุงจ๊อกกี้ <laughs> สองอู้มีสองตั่ว
อยู เสเสโสรถครับสิงแกเลี้ยงเงื่อนควายงาม เขาเอิ้นควายงามตัวละล้านนี่เนี่ยเป็นล้านนี่เนี่ย
อืม ปาดโถ
เออซุมือนี่ซุมือบ้านเฮานิยมเลี้ยงควายงามแล้ว เนี่ยเดี๋ยวนางคุยนี่เล่าเฝ้านอนเล่าพ่อพ่อเราก็นอนเฝ้าควายงาม ขุนเข่าพลังม้าต่อยมวยนี่ฉายาจ๊อกกี้ศิษย์กันภัยขุนเข่าพลังม้า ตอนนี้ม้าโดนตำรวจจับเลยมาเลี้ยงควายงามครับควายงามควายงามตัวละล้านนี่ครับอืมนี่เนี่ยผมผมไออยู่หน้าผมมือกลางเลี้ยง มองหน้ามองหน้าอย่านะ อย่านะ เดี๋ยวจะเป็นสสได้อย่านะ
อ่าเจ้าค่ะ คู่หอนคุ้ยเด้อบัดเนี่ย คันที่เป็นสสได้มันก็บ่ง่ายปานใดเด้อนี่ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีดีดีที่สุดกับหมองนี้ล่ะ
เออเจ้ามาดิมาดิเขามาเขาเลยพอเราตังเลย
โอ้ย
เขามาดูสิเลย
เออ
เดี๋ยวเอาสารมาสารปู
จ้า
พอเราตัง สารได้มาปูเลย มองดูควาย มองดูควายแล้วก็รับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วหันหน้ามาทางกล้อง
เออ
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำสองมือข้าเคยหว่านดำฤดูฝนพรำนา
เออ เออ ฤดูฝนทำนาก่อน
แล้วนี่ไอ้ต้อยร้องเพลงอยู่ได้เออเข้าใจไหม
เออเอาแค่นี้แหละเออ
สามสอง action
มองแล้วไง
action เริ่ม
นี่ว่ะ
อ่าพร้อมเริ่ม
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำสองมือข้าเคยหว่านดำฤดูฝนทำนาก่อน
นี่ไอ้ต้อยเชี่ยไปยืนร้องเพลงมานี่มาคุยกัน
บรรยากาศมันได้เว้ยเจ้าของควายก็อยู่ตรงนี้
ก็ได้ นี่นี่มาคุยกับเจ้าของเจ้าของกันนี่
เออ
มามามา
มาโอ้โหเสียงเพราะมากพี่โอ้
เอ้ยโอ้จมเต็มที่เลย
ดีมาก มีทุ่งนามีควาย
ไอ้ต้อย เฮ้ย บอยมหาราชฝากนักร้องคนนะ
ครับ ครับ โอ้คนนี้เหรอ
คนเข้าบริษัทคนมักมวลเลยนะ
ได้ไหม
คนมักมวนเอาสัญญามาเซ็น
ควายสวยนะควาย
เดี๋ยวตัว
นี่เจ้าของเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของ
นี่เจ้าของอยู่นี่พี่จ๊อก
นี่สวัสดีครับผมนี่เจ้าของอยู่นี่เจ้าของอยู่นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ นี่นี่นี่ผมพายอดมวยมา
เดี๋ยวนี้โอ้ สวัสดีครั
ใคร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 
บ ดีเหรอดีเหรอขุนเข่าพลังมาครับจ๊อกกี้ศิษย์กันภัย
โอ้โห
ฉายาที่มาขุนเข่าพลังม้านี่คืออะไรบาสบอกดิ
อืม
ฉายาขุนเข่าพลังม้านะครับมาจากก่อนชกต้องกินหมาห้าเม็ด
เฮ้ย
มาที่ไหนฉายาเขา
อย่าอย่าอย่า
ฉายาจับตีทั้งยกเลย
อ๋อนั่น
เออ
เขาเรียกขุนเข่าพลังม้า ขุนเข่าพลังม้า ตอนนี้ม้าผิดกฎหมายเกินเลี้ยงควายครับ